สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมครับผมราคา200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผม เดี๋ยวมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่1เลยนะพี่นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะจับคู่มาได้เลยได้เลยครับผมคู่ละ300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมนะพี่นะ นี่ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการที่1ครับผมนี่ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นพระสมเด็จ แป๊บนึงนะ นี่เป็นพระสมเด็จปกโพย้อยนะพี่นะนี่ แต่ตรงนี้เขาจะมีชำรุดนะนี่แต่เป็นชำรุดแบบว่า ชำรุด เขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าของเดิมเขาได้มาชำรุดแบบเนี้ยเนี่ยแล้วเขาก็เลี่ยมไว้เลยนะนี่ ไม่ได้ชำรุดใหม่นะ เนี่ยคลาสสิกดีนะพี่นะองค์เนี้ยเนี่ย เราจะลองดูเนื้อหากันก่อนนะพี่นะนี่ เป็นสมเด็จ ปกโพย้อยนะครับผมเนี่ย คลาสสิกดีนะพี่นะนี่ เขาเลี่ยม กันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ คลาสสิกเลยนะพี่นะองค์นี้นี่ครับผม200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่3นี่ครับนี่ รายการที่3ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตรายการที่4อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนี่เลี่ยมกรอบวินเทจมาเลยนะพี่นะนี่กรอบ เลี่ยมกรอบเก่าๆวินเทจมาเลยแต่ข้างหลังนี้จะมีรอยแตกหน่อยนะพี่นะ นี่อาจจะส่องไม่ค่อยชัดหน่อยนะพี่นะเพราะว่ากรอบนี้เขา เลี่ยมใช้งานมานาน กรอบมันก็จะตามสภาพนะพี่นะ นี่มีรอยตรงรอยแตกนี่ นี่ครับนี่เลี่ยม เก่าๆมาเลยนะพี่นะนี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่5รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่5ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะพี่นะเนี่ย วัดช้างให้นะพี่นะองค์นี้ นี่ องค์นี้รายการที่6ครับผมเนี่ย ผมจำได้ว่ารุ่นเนี้ยปกติเขาจะมีกล่องนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่า เขาเรียกรุ่นอะไรผมเคยเห็นนะเขามีกล่องใส่นะแต่อันนี้ผมได้มาไม่มีกล่องนะอาจจะมีกระเทาะบ้างนะพี่นะเนี่ย แต่ฟอนต์ตัวหนังสืออะไรก็คมชัดเลยนะนี่ ครับวัดช้างให้นะพี่นะ เนี่ยครับผม องค์นี้รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นคุณแผนหลังจากนารายณ์น่าจะต้องเป็นหลวงพ่อโบยนะพี่นะ เนี่ยคุณแผนหลังจากนารายณ์รายการที่7ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นชินราช หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ นี่เป็นชินราช หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อยิดนะวัดหนองจอกประจวบคีรีขันธ์ครับผมนี่ครับ รายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อยิดครับผมนี่ วัดหนองจอกนะพี่นะ ต้องขออภัยนะพี่นะ นี่ครับนี่รายการที่9ครับผม200 บาทครับผมหลวงพ่อยิด ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะ นี่หลวงพ่อสงฆ์รุ่นไตรมาสครับผมปี21นะพี่นะในวัดเจ้าฟ้าสาราลอยครับผม นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับผมรายการที่10ครับผมนี่รายการนี้ นี่เป็นรุ่นไตรมาสนะพี่นะนี่ ปี2521ครับผมนี่ วัดเจ้าฟ้าสาราลอยครับผม นี่รายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดลาดยาว ครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นปี12นะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อคูณปี12ครับผมรายการที่12ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารายการที่13ครับผม ครับรายการที่13ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับผม นี่ครับรายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นสุดท้ายครับผม ปี15ครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่15นะพี่นะ นี่ครับรายการที่15ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกบรายการที่16ครับผม นี่ครับรายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระราชทานรายการที่17นี่ เหรียญพระราชทานรายการที่17ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับปี 2500นะพี่นะ รายการที่18ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผม นี่ครับรายการที่19ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติรายการที่21ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่22 22 23นี้ได้มาคู่กันเลยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่ ได้มาคู่กันแบบนี้นะนี่22 23เดี๋ยวดู22กันก่อนนะพี่นะพอจะถูกใจครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับเลย องค์นี้จะเป็นหมายเลข22นะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลข22ต่อไปเป็นหมายเลขที่23นะพี่นะ นี่ครับหมายเลขที่23ผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับหมายเลขที่24ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่25นี่ครับรายการที่25ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่คำบุรายการที่26ครับผม รูปหล่อหลวงปู่คำบุนะพี่นะนี่ รายการที่26ครับผมรายการนี้ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นรายการที่27เป็นพระนาคปก ปลุกเสกโดยเจ้าคุณนอนะพี่นะองค์นี้ก็จะเป็นของอะไรนะ เจเลตำรวจอ่ะนี่ ปลุกเสกโดยเจ้าคุณนอนะพี่นะองค์นี้ นี่ในงานทอดพระป่านะ นี่ปี14นะนี่ ของเจเลตำรวจนะครับผมนี่ ครับ รายการที่21ครับผม200 บาทครับผม เดี๋ยวต้องขออภัยนะไม่ใช่รายการที่21พี่รายการที่27รายการที่27 200 บาทไม่ใช่รายการที่21ต้องขออภัยครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับ รายการที่ 28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระมเหสวนรายการที่ 29นี่ครับนี่ รายการที่ 29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่ 30เป็นเสือกระโจนหลวงปู่แย้มนะพี่นะนี่เป็นเสือกระโจนหลวงปู่แย้มรายการที่ 30ครับผม อยู่ในถุง ซีลก็จะส่องยากนิดนึงนะพี่นะ นี่ เป็นแบบนี้นะพี่นะ เป็นเสือกระโจน หลวงปู่แย้มครับผมนี่ นี่ครับนี่ รายการที่ 30ครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆของเขาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่ 30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ